สามร้อยห้าสิบชุดแต่ละ
ครับสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่เคารพรักนะครับ วันนี้ผมในฐานะตัวแทนของพระท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภก็ใคร่จะนำปฏิทินนะครับ ซึ่งเป็นรูปของพระชัยเมืองนครราชสีมา มามอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสูงเนินนะครับ ซึ่งพระชัยเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระนเรศวรนะครับ ก็สร้างขึ้นเพื่อชัยชนะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพระ เก้าองค์ ที่เป็นพระปฏิมาแห่งแผ่นดิน ซึ่งประดิษฐานอยู่วังหน้านะครับ หน้าที่พระที่ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ วันนี้เราก็คิดว่าพระ ชัยเมืองนครราชสีมาเนี่ยก็จะมาเป็นขวัญมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ในการที่จะต่อสู้ <laughs> นะครับ ภัยโควิด แล้วก็มาต่อสู้กับวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ เพราะปี หกห้า เนี่ยเราจะต้องประสบ ปัญหาต่างๆ เราจะเอาพระชัยเนี่ยเป็นขวัญแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนมี ขวัญที่จะสู้กับวิกฤตต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกดวงทิพย์วิญญาณท่านท้าวสุรลีบารมีของพระนอนนะครับของอำเภอสูงเนินเรา แล้วก็พระชัยเมืองนครราชสีมาจงดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็สมดังความปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็ตลอดไปครับกราบขอบพระคุณครับ